สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ของย่าทุกคนนะคะ พลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 2566 กย่าก็ทำตามคำสัญญา พยายามที่จะส่งข่าวที่จะเป็นประโยชน์กับพวกหนู เฉพาะคนจังหวัดชล จังหวัดในจังหวัดนี่นะคะ ย่าไปสอนที่โรงแรมรัตนะมาเป็นสิบ สิบปี 20 กว่าปีนะคะ โรงแรมรัตนะนี่ ทั้งคุณพ่อคุณแม่ใจบุญมากทีเดียวค่ะ เดินต่อมาจนถึงลูกสาวคุณวรรณา และลูกเขยก็คุณธีรวัฒน์ ลูกหลานเหลินกันก็เจริญรุ่งเรืองมาตลอด ท่านมีใจศรัทธาอยากจะทำกุศล ท่านก็เชิญย่าไปสอนค่ะ นะคะ วันที่ 1 2 3 เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ย่าอยากจะบอกให้ช่วยกันบอกข่าวต่อๆกันไป ท่านได้เป็นเจ้าภาพที่จะให้ห้องประชุมไม่คิดตังค์ฟรี แล้วก็จะหาที่พักให้กับพวกมาสเตอร์ที่ไปสอนนะคะ แล้วส่วนที่คนที่มาจากต่างจังหวัด เพราะว่าเราเดี๋ยวนี้เรามีหลักสูตรเร่งรัด ไม่งั้น6วันเนี่ยค่ะ สอนไปก็มีแต่คนบอกว่าไม่มีเวลาตั้ง6วัน ทั้งๆที่เราก็พยายามที่จะเอาความรู้ที่จะให้เพื่อคุณจะได้พึ่งตัวเองได้ ตอนนี้ก็ระหว่างโควิดเนี่ยค่ะ ก็ได้เป็นประโยชน์ ย่ามีเวลาก็ทบทวน ความรู้ที่เรียนมา ก็เลยมาจัด3วัน คืออยู่กันทั้งวัน ตอนเช้านะคะ วันแรกก็อาจจะต้องเช้าหน่อย 7 โมงเช้านี่เราก็จะลงทะเบียน แล้วก็มีชาติจักระทำโยคะของคุณที่เราไปเรียนมา เพื่อจะให้ร่างกายเราได้เคลื่อนไหว แก่ตัวก็จะไม่ลำบาก เข่าจะไม่ปวด ไม่ปวดหลังปวดไหล่ และคนที่ทำงานเนี่ยเขาเรียกโรคออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังมั่งปวดไหล่มั่งนะคะ สมองมึนมั่ง ก็จะหมดไป คือย่าก็ไม่ได้อวดตัวนะคะว่าเก่งกาจสามารถ แต่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แล้วก็รักษาคำสัตย์ว่าจะทำตลอดไป ถึงแม้จะผ่านวิกฤตมา ย่าก็ยังช่วยตัวเองได้ตลอดนะคะ 93 แล้วก็จะอยู่อีกไม่กี่ปีหรอก เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ แก่แล้วสังขารมันก็คงจะเสื่อมเป็นธรรมดา นั้นถ้าเผื่อได้มาเรียนอย่างน้อย 3 วันเนี่ยค่ะ ทั้งวัน ทั้งวันนะคะเช้าบ่าย ก็วันที่2อาจจะเลื่อนลงมาหน่อยเพราะว่าไอ้การลงทะเบียนก็อาจจะยุ่งยากเล็กน้อยแล้วเราก็รักษาให้ด้วย นะคะสอนโยคะ ให้ ร่างกายเรา มีพลัง แล้วก็ สมองก็ไม่เสื่อม แก่ตัวเท่าไหร่ย่าคุยเลยนะคะว่าความจำของย่า ดีมากเลยค่ะไม่หลงลืมไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่เป็นพาร์กินสัน จนป่านนี้เข่าก็ยังเดินได้ไม่ปวดไม่อะไร แล้วก็ทำกุศลอยู่ตลอด นะคะเพราะฉะนั้น อยากให้ช่วยบอกข่าวต่อๆกันไปค่ะคุณเสียเวลา3วัน และวันจันทร์เนี่ย วันจันทร์คุณก็ขอลางาน ขอวันเดียวเท่านั้นเองเสาร์อาทิตย์จันทร์ เพราะวันศุกร์เนี่ยบางครั้งงานจะต้องสรุปวันศุกร์มันงานเยอะ เราก็จัดว่าเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยค่ะ3วัน ก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ท่านไป เสร็จแล้วทุกบ้านก็จะมีแพทย์ทางเลือก ฉุกเฉินดีที่สุด ถ้าคุณปฏิบัติเคร่งครัดเนี่ยค่ะ ของย่า ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ เพราะย่าเป็นคนแพ้พวกยาทันสมัยต่างๆ ก็ระวังตัวแล้วก็ดูแลตัวเองตลอด พบปะผู้คนไปไหนๆ เราก็ระวังตัว ก็ไม่ได้มีติดทั้งผู้ที่ดูแลย่า2คน ซึ่งก็ แข็งแรงไม่ได้นำเชื้อมาแพร่หลาย ก็อยากจะให้ท่านช่วยกันคนละไม้ละมือไปสมัครกับ ที่โรงแรมก่อนก็ได้นะคะ ก็ เหลือเป็นอาทิตย์หน้าเท่านั้นเอง ก็มีเวลาที่เราจะได้จัดการ ใครเป็นโรคอะไรก็บอกมาด้วย รักษาอย่างไรก็บอกมาด้วยนะคะเราจะได้ช่วยกัน อันนั้นก็ขอคิดว่า ความปรารถนาดีของคุณวรรณากับคุณธีรวัฒน์นั้นคงจะสำเร็จ แล้วก็จะได้โมทนาบุญด้วยต่อไปนี้ย่าก็จะเอาของเก่า ซึ่งทำเอาไว้อาจจะมีประโยชน์บ้างฟังแล้ว ก็นั่น YouTube ของย่าก็ไม่ทราบว่ามีใครสนใจแค่ไหน แต่ก็ไม่ท้อถอยค่ะ นะคะช่วยกระจายช่วยขยายออกไปด้วย ค่ะขอโมทนาบุญนะคะทุกคนมาทำเนี่ยเพื่อได้ปฏิบัติตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธโคดม องค์เดียวที่ประเสริฐสุดวิเศษที่สุด ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ให้กับเราคือการมีตนเป็นที่พึ่งอัตตาหิอัตโนนาโถ ฉุกเฉินดีที่สุดค่ะ นะคะกราบสวัสดีค่ะขอทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ